หูฟัง in-ear True Wireless รุ่นแรกจากแบรนด์ SteelSeries ที่ได้ driver แม่เหล็ก Neodymium รองรับ Wireless 2.4 GHz Bluetooth แล้วก็ยังสามารถใช้ EQ ได้มากถึง 100 แบบ ทั้งหมดนี้อยู่ใน Arctis Gamebuds ค่ะทุกคน จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนในรุ่นแรกนี้ไปรับชมพร้อมกันได้เลย กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักหูฟังทุกคนค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับจากการซื้อตัว SteelSeries Arctis Gamebuds ไปนะคะ ตัวกล่องของเขาจะมาในไซส์เล็กๆกระทัดรัดแบบนี้ แต่ของด้านในจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวหูฟังพร้อมเคสชาร์จมาให้ หากเปิดมาจะเจอกับตัว USB dongle อยู่ด้านใน มีอะแดปเตอร์แปลง USB-C to A สำหรับใช้งานกับคอมพิวเตอร์ มีสายชาร์จมาให้ความยาว 30 เซน มีจุกซิลิโคน 2 ขนาดรวมกับที่ติดมาแล้วกับตัวหูฟังเป็นไซส์ S M L และสุดท้ายเป็นใบคู่มือแนะนำการใช้งานต่างๆ ค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับใครที่กำลังจะเล็งเลือกซื้อเจ้า Arctis Gamebuds อยู่ เขาจะมี 2 เวอร์ชันให้เลือกก็คือ for playstation และ for Xbox ด้านในเนี่ยมีสเปคคล้ายคลึงกันค่ะ แต่จะต่างกันเรื่องของการรองรับอุปกรณ์ ตัว PlayStation ไม่สามารถใช้กับ Xbox ได้ ส่วนรุ่น Xbox เนี่ยจะรองรับทั้ง PlayStation Xbox รวมไปถึงว่า device อื่นๆ ครบหมดเลย ถึงแม้ว่า PlayStation อาจจะดูด้อยกว่านะคะ ข้อดีของเขาคือจะมีสีขาวให้เลือก แต่ในรุ่นของ Xbox จะมีแค่สีดำแบบในคลิปนี้ค่ะ ยังไงก่อนสั่งซื้อเช็คดูให้ดีว่าหน้ากล่องเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มไหน หรือว่าในรายละเอียดคำสั่งซื้อของเราเนี่ยเป็น PlayStation หรือว่า Xbox ค่ะ มาดูที่ตัวเคสชาร์จของเขาจะมีความมน มีความแบน โดยพอร์ตชาร์จ Type C จะให้มาอยู่ที่ด้านหลัง แล้วก็รุ่นนี้มีการรองรับการชาร์จไร้สาย QI ด้วย ส่วนตอนเปิดใช้งานเนี่ย เราสามารถเปิดมือเดียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดจับ 2 มือก็จะมีความมั่นคงมากกว่า feedback เพิ่มเติมกับการเปิดใช้งานนะคะ ตัวฝาหากเราเปิดไม่สุดเนี่ยน้องก็จะไม่ล็อกแล้วก็จะพับลงมา แนะนำว่าตอนเปิดใช้เนี่ยมันจะมีfeeling แบบดังกึกก็คือเป็นการเปิดค้างไว้ค่ะ หากเปิดดูด้านในเฟยรู้สึกว่าการดีไซน์ของเขาทำมาได้ลงตัวมากๆ จะใช้หูฟังข้างไหนก็สามารถเก็บลงไปตามข้างนั้นๆ แล้วก็ยังมีที่เก็บ USB DC มาให้ในตัว ก็ไม่ต้องกังวลว่าใช้งานไปเรื่อยแล้วไม่มีที่เก็บน้องจะหายนะคะ ในส่วนของตัวหูฟังรุ่นนี้จะเป็นแบบ in ear ไม่มีก้าน ท่อนำเสียงของเขามีความยาว แล้วก็ยังมีตัวจุกยางที่สามารถเลือกไซส์ตามของแถมในกล่องก็ได้ หรือว่าจะไปซื้อแบรนด์ third party เพื่อคุณภาพเสียงที่ดีมากขึ้นในการใช้งานทั้งฟังเพลง หรือว่าการตัดเสียงรบกวน ANC ต่างๆ หากเพื่อนๆเลือกโทนสีเป็นสีดำแบบของเฟสนะคะ ตัวรอบๆเนี่ยก็จะเป็นโทนดำหมดเลยเนาะ บริเวณโลโก้ด้านหน้าจะมีความเงาเล็กน้อยค่ะ เราสามารถที่จะกดลงไปได้เพื่อควบคุมการใช้งานต่างๆ โดย Media Control เฟสจะขึ้นไว้ให้ว่ากดกี่ครั้งทำอะไรได้บ้าง หรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเดิมๆเนี่ยใช้งานไม่สะดวกก็ยังสามารถใช้แอป หรือว่าโปรแกรมในการ remapping ปุ่มใหม่ได้ด้วย ในด้านของสเปคด้านในตัวหูฟังเนี่ยจะใช้เป็น driver แม่เหล็ก Neodymium รองรับย่านความถี่ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20,000 เฮิรตซ์ซึ่งเป็นย่านที่ครอบคลุมการได้ยินของมนุษย์เราแล้ว แล้วก็ยังมีระบบรอบทิศทางอย่าง Immersive 360 Spatial Audio เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกม ได้ยินเสียงฝีเท้าเสียงกระสุนได้มีมิติคมชัดมากขึ้น ถ้ายิ่งใช้คู่กับโปรแกรมหรือว่าแอปจากทาง SteelSeries เนี่ยจะสามารถเลือก Preset EQ ได้มากกว่า 100 แบบเลยค่ะ เป็นจุดเด่นมากๆ ถ้าใครเล่นเกม FPS ก็สามารถเลือกใช้ EQ ที่เน้น boost เสียงย่านเบส ปรับย่านกลางลง เพื่อจะได้ยินเสียงฝีเท้าให้ชัดขึ้นนะคะ พวกแบบ FPS Footstep ต่างๆ ส่วนการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะ รุ่นนี้จะใส่ระบบ ANC มาให้ 3 ระดับ สามารถที่จะใช้ตัดเสียงรบกวนต่างๆ ได้ดีเลย แต่มันก็ไม่ได้กริบหรือว่าเก็บอะไรมากขนาดนั้นนะคะ อย่างน้อยก็พอตัดเสียงแอร์อะไรต่างๆ บ้าง แต่ว่าเสียงพูดคุยดังๆเนี่ยก็ยังมีเข้ามาอยู่ค่ะ อีกหนึ่งโหมดที่สามารถทำได้ดีในรุ่นนี้ก็จะเป็น Transparent Mode ในชีวิตประจำวันเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้แบบออกกำลังกายต่างๆ หรือว่าเดินข้างถนน อย่างน้อยก็ยังได้ยินเสียงรอบๆอยู่บ้าง แล้วก็ฟังเพลงได้ตามปกติ โดยแนวเสียงของตัวนี้ค่ะ เฟซลองไปหา FR Graph มาให้ จะเห็นได้ว่าตัว sub bass ของเขาจะไม่ได้มาเยอะมากนะทุกคน เหมือนรุ่นนี้อาจจะไม่ได้เน้นเบสสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอมีอยู่บ้างค่ะ บริเวณแบบ mid bass พวกเสียงดนตรีเสียงกีตาร์ซึ่งย่านเนี้ยจะเป็นเสียงประมาณแบบเสียงเท้า เสียงเดินต่างๆ และอีกอย่างที่เด่นมากๆเลยก็จะเป็นย่านกลางแล้วก็ย่านแหลมทำให้ใช้ฟังเพลงได้feeling เสียงร้องสว่างเคลียร์เด่นจากดนตรี หรือหากนำไปใช้เล่นเกมก็จะได้ยินเสียงปืนระยะใกล้ไกลต่างๆ ค่อนข้างจะเป็นหูฟังที่เน้นสาย balance ไม่เบสหนัก แล้วก็ยังพอเก็บย่านอื่นได้อยู่ค่ะ ถัดมาเรื่องของโหมดการเชื่อมต่อเฟซว่าเป็นรุ่นที่สามารถทำได้ดีเลย ก็จะรองรับทั้ง Wireless 2.4 GHz และ Bluetooth 5.3 แต่ที่น่าเสียดายมากๆ ในโหมด Bluetooth เนี่ยจะรองรับ codec แค่แบบ SBC อย่างเดียว ถ้าเกิดใครเป็นสายฟังเพลงจริง ก็จะคาดหวังเกี่ยวกับ LDAC AAC ที่ต้องมีคุณภาพเสียงสูงๆหน่อย นั่นเลยทำให้โหมดบลูทูธของรุ่นนี้จะเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไป อย่างเช่นฟังเพลงผ่าน YouTube หรือว่าใช้พูดคุยโทรศัพท์ต่างๆ มากกว่าค่ะ ส่วนใครที่ต้องการจะนำไปใช้เล่นเกมแบบไร้ delay เฟซก็แนะนำว่าให้ใช้งานผ่าน Wireless 2.4 GHz จะมีความเสถียรมากกว่าบลูทูธนะ แล้วก็ในโหมด Wireless 2.4 GHz เนี่ยยังสามารถใช้งานได้กับ PlayStation Notebook iPad ต่างๆ ที่รองรับ Type C ถ้าเกิดไม่รองรับก็ยังใช้ตัวแปลงเนี่ยในการแปลงเป็น Type A ได้อีกด้วย ค่อนข้างจะสะดวกมากๆเลยค่ะ โดยวิธีการเชื่อมต่อต่างๆ ยังไงเฟซจะขึ้นข้อมูลไว้ให้ตามนี้นะ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็แอบมีข้อคิดเห็นนิดนึงว่าตัวแบตค่อนข้างจะหมดไวไปหน่อย โดยหูฟังเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ข้างละ 10 ชั่วโมงค่ะ คือมันก็เป็นเวลาที่ดีแหละ แต่ก็จะมีรุ่นอื่นๆที่ให้แบตมาเยอะมากกว่านะ อันเนี้ยเน้นใช้งานร่วมกับเคสชาร์จ ก็จะสามารถใช้งานได้อยู่ราวๆ 40 ชั่วโมงด้วยกัน ส่วนเรื่องของตัว fast charge เนี่ย เสียบชาร์จ 15 นาทีจะสามารถใช้งานได้ 3 ชั่วโมงเลย เวลาในการชาร์จเต็มจะอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ยังสามารถใช้งานชาร์จไร้สาย QI Wireless Charging ได้อีกด้วย อีกหนึ่งจุดฟีเจอร์ที่ทำให้หูฟังตัวนี้มันดูน่าใช้ดูสะดวกมากยิ่งขึ้นก็คือตัวแอปพลิเคชันค่ะ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย จะใช้ชื่อแอปว่า Arctis Companion หากเราเข้ามาแล้วก็จะมีให้เลือกโหมดนะคะ ว่าเรากำลังใช้บลูทูธหรือว่า Wireless 2.4 GHz แน่นอนว่าตัว EQ ของเขาให้มาเยอะมากๆนะคะ มีหลากหลายเกม แต่ถ้าต้องการจะ Custom EQ เองเนี่ยต้องใช้งานผ่านโปรแกรมค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีการตั้งค่า ANC การตัดเสียงรบกวนต่างๆ รวมไปถึง Transparent Mode ที่มีให้เลือก 3 ระดับ มีการตั้งค่าความดังของไมค์แต่ไม่สามารถปรับ EQ อะไรได้นะ ส่วนฟีเจอร์ตัว Side Tone ค่ะ จะเป็นการมอนิเตอร์เสียงตัวเองระหว่างที่ใช้หูฟังตัวนี้ แล้วก็ได้ยินเสียงที่ตัวเองพูดออกมา นอกจากนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเวลา sleep ของหูฟัง เปิดปิด Wear Sense หรือระบบหยุดเพลงอัตโนมัติเมื่อถอดหูฟังออกมา สามารถที่จะ remapping ตัวปุ่มหูฟังได้ รวมไปถึงถ้าเล่นจนเละเนี่ยก็สามารถกด restore คืนค่าโรงงานได้ตามปกติค่ะ หากใครที่ลองใช้ตัวแอปพลิเคชันแล้วรู้สึกว่ามันใช้ง่ายนะ แต่ว่ามันไม่ละเอียดเฟซก็แนะนำให้ใช้งานผ่านตัวโปรแกรมใน PC นะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม SteelGG มาติดตั้งลงเครื่องได้เลย การตั้งค่าจะมีความคล้ายๆแอปค่ะ ก็คือเลือกได้ว่าเรากำลังใช้โหมด 2.4 หรือว่า Bluetooth มี preset ให้เลือกเยอะมากๆ ข้อดีของการใช้โปรแกรมคือเราสามารถ Custom EQ เองได้ แล้วสิ่งที่ Advanced มากๆ เมื่อใช้งานผ่านโปรแกรมคือการตั้งค่าเสียงไมค์ต่างๆ ได้ ซึ่ง FreshZ มี test เรียบร้อยค่ะ ลองไปฟังกันดู
สำหรับการ test ไมโครโฟนเนี่ยเฟซก็จะ test คู่กับ SteelSeries GG ไปในตัวนะคะ ว่ามันสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้าง อันนี้จะเป็นเสียงสดๆเดิมๆ และตัวไมค์เขาไม่ได้มีอะไรยื่นออกมาเนาะก็จะเป็นการรับเสียงแบบเราพูดออกไปตรงๆ เหมือนคุยกับคนทั่วไปเลยค่ะ ตัวเสียงแฟดก็จะเป็นเสียงที่ไม่ได้ปรับแต่งเนาะเราสามารถที่จะมาเลือก EQ ได้มี preset มาค่อนข้างเยอะ Deep Voice ก็จะได้ความนุ่มๆ ส่วน Clear เขาก็จะมีความติดแหลมมากขึ้นตามย่าน EQ ที่มีการปรับตรงนี้นะคะ เราลองมาเล่นกันได้ แต่ใครที่อยากจะใช้โทนเสียงต่างๆที่ปรับของตัว SteelSeries GG เนี่ย ก็ต้องเลือก Setting ให้เป็นของโปรแกรมนะคะ ถ้าเกิดใช้ตรงๆของตัวไมค์เลยเนี่ย มันจะไม่ได้โทนเสียงอะไรแบบนี้นะ นอกจากนี้ในตัวโปรแกรมก็จะมีให้ปรับเรื่องของ noise cancelling ที่สามารถเลือกได้ว่าจะให้เสียงรบกวนต่างๆที่เข้ามาเนี่ย ปรับลดน้อยมากแค่ไหน แต่รายละเอียดเสียงก็จะหายไปด้วยนะ อันเนี้ยเราลองปรับ 100% โทนเสียงจะออกมาเป็นประมาณนี้ ถ้าเราปรับไว้น้อยสุดอาจจะมีเสียงลมเข้ามาบ้างเล็กน้อยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ AI ในการปรับก็จะมีตัว Noise Reduction ที่เลือกได้เองนะ ส่วนตัว Noise Gate ก็จะเป็นการปรับไม่ให้เสียงเราดังมากเกินไปก็คือเลือกเปิดได้ หรือว่าตัว Compressor ค่ะ ก็จะเป็นการบูสต์เสียงของเราให้ดังมากยิ่งขึ้น ถ้าใครยังรู้สึกว่าดังไม่มากพอนะคะ ตัวไมค์ที่ติดกับหูฟังสามารถเอาไปใช้คุยกับเพื่อนใน Discord ได้ตามปกติเลย แต่ถ้าเน้นความแบบคุณภาพเสียงสูงๆเนี่ยยังไงพวกไมค์ตั้งโต๊ะอาจจะตอบโจทย์มากกว่า
สำหรับหูฟัง SteelSeries Arctis Gamebuds เนี่ยในมุมมองของเฟซเป็นหูฟัง in ear สายเกมที่สามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์ม สิ่งที่เฟซมองว่า SteelSeries ทำได้ดีมากๆ แล้วก็ทำได้ดีเสมอมาก็จะเป็นเรื่องของ EQ ต่างๆ ที่มี preset มาให้แล้วสามารถปรับได้ค่อนข้างจะ flexible เลย ถ้าเกิดใครจะเน้นไปใช้ฟังเพลงบ้างเนี่ยก็อาจจะต้องปรับ EQ ให้เข้ากับการฟังเพลงมากขึ้นนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยมีเข้าไทยแล้วเรียบร้อยนะทุกคน ราคาจะอยู่ที่ 6,590 บาท มีรับประกันให้ 2 ปีจาก Soulstone ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานมากๆ ถ้าเกิดใครสนใจอยากได้หูฟังไปใช้งานกับ PlayStation 5 รุ่น Pro รุ่นใหม่ หรือว่าอุปกรณ์ device เกมอื่นๆเนี่ย ก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย